ถึงดึก คำหน่อยโพด เชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัว ครับผมเชฟตามครัวเถื่อนทำกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัวมื้อนี้มาพร้อมมือซ้ายและมือขวา มื้อนี้ผมมาตามล่าหาวัตถุดิบวัตถุดิบนั่นก็คือไก่แต่บ่แม่นไก่ธรรมดาเด้ ไก่ป่าไปเบิ่งกัน เชฟ เป็นแบบอย่างนี้ มันจะอินโพดเดี๋ยวว่าถ่ายรายการซื่อๆมันจะอินหยังอินแน่โอ้ยนี่กับพ่อปานนั่น โอ้ยคือขาดความอบอุ่นนี่ ฮะ
เฮ้ยไก่เลยวะ
พาดว่ะ
โอ้ยเชฟพาด พอดีเลยบ่ต้องไปหา
แม่มีตอนใหญ่ๆ
ของไปวะ
เฮ้ย ใครอ่ะ พาดว่ะ
แม่นเหรอ
มันผู้เดียวกันบอกกูอ่ะ มันพอมือสายว่ะ
บ่แม่น
สำเนาถูกต้องละกูว่าเนี่ย
แม่นเลย โอ้
ฮะแม่นบ่นี่
แล้วนางเผาไก่
จะแม่นของเราบ่
ไปดูของเรา
ไปขอเราก่อน
ไปเชฟไป
ไป
ซุ่มเจ้าเป็นไผ
ข่อยเสพตามขั้วเทือน
เจ้ามาหยังแถวนี้
ไก่นี่แม่นของเจ้าบ่
ไก่ของข่อยนี่แล้ว
ข่อยขอได้บ่
เจ้าสิมาของ่ายๆจังซี่มันสิได้จังได
ว่าแต่เจ้าเป็นผู้ใด
ข่อยคือพระแมงดา
ปาด
ข่อยอาบน้ำทุกมื้อ
ล่าสุดตอนใด
3 เดือนวัง
ไก่นี่ขอได้บ่
เจ้าสิมาของ่ายๆจังไดอันนี้มันเป็นอาหารของข่อย
ว่าแต่มือสายเขาเสียไปใส่วะ มานำกันแท้ๆนั่น
คงสิตกใจ
เจ้านำหาไผ
นำหามือซ้ายมือซ้ายข่อย
เป็นคนจังไดข่อยสินั่งทางในเบิ่งให้
ปาด เจ้าก็ฝึกวิชาได้ปานนั่นบ่
ข่อยอยู่ในป่านี่มา 200 ปี
โอ้เหลื่อมใสเหลื่อมใส
ข่อยบำเพ็ญศีลภาวนามา2 ปี
ขึ้นหน่อยเถอะล่ะ
198 ปีข่อยเลาะเที่ยวอย่างเดียว
โอ้ ยแจ๋วเลยข่อยมั่นใจในฝีมือเจ้าเบิ่ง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 ให้ข่อยเรียกทั้งในเจ้านะ
เจ้าสิมาเอาไก่ข่อยแม่นบ่
แม่นข่อยอยากได้ไก่เจ้าไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กิน
เจ้าสิเฮ็ดอีหยัง
ไก่บอนชอน
เป็นตาแซ่บแถวว่า
นั่นละสิจัดให้กินแซ่บๆโอเคบ่
สั้นเจ้า เอาไปเบิดเลยเฮ็ดแล้วแบ่งข่อยนำได้บ่
เดี๋ยวจัดให้แบบแซ่บๆ
ขั้นตกลงเชฟ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดไก่บอนชอน เอ้ามาใส่มือใส่ ไปใส่มากมัน
<laughs> เชือดเซฟ
ทีมนวดเทที่นี่แล้วล้างใส่นั่น
ลองร่วงลองร่วง
โดย เดี๋ยวขึ้นมา
เนี่ยตามเวียดนามใส่
ขั้นตอนต่อไปเป็นการหมักไก่ครับ อันดับแรกเลยเกลือครับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แกะแป้งกันนะ ละใส่ไป เอาดีใจ
หอม
มาเซฟ
เครื่องทับเช็ดไปทอดกัน
เชฟไม่ได้ไก่ไม่ได้ใส่วะ
หมดแล้วได้มาแต่ พูด
อีพอแม่นอีพอแล้วบ่
พระแมงดาวะเราสื่อพระแมงดา
อ๋อ
อ๋อพระแมงดา ไปต้มแบบไหน
นี่แหละเป็นแนวนี้เลย หน้าตาจังสีเลยนี่ว่ามันสำเนาถูกต้องแล้วนี่
<laughs> แม่นบ่ คือกันเลย
บ่แม่นพอบ่แม่นพอเล่าบ่
เป๊ะ ฮะ
แม่นบ่แม่นพอเล่าบ่
บ่หูเลย
แม่นข่อยบ่มีพอตัว
แม่นบ่
เอ๊ะเดินหอดไกลแล้วพาไปเบิ่งเลยเด้อ
เดี๋ยวสิพาแม่นต้องไปเฮ็ดให้เราเอ้ยเฮ็ดแล้วให้เรากินไป
อ๋อโอเคอ่ะทอดเฮ้า
จุด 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 นี่สวยงาม ไหม้มือไปตามท้องเรื่อง
ขั้นตอนต่อไปไปการตั้งกับกระทะนะครับ
เจ้าหายไปไสมา หายไปไสมา
ไปขี่มา นั่นเห็นบ่
เฮ็ดกับเขาวอย่าบอกเรื่องขี้อย่ากะเตะขี้แตกห่วย อย่าบอกเรื่องขี้เด้อยามเฮ็ดกับเขาว พอน้ำมันเฮาฮ้อนแล้ว ให้ปรับมาเป็นไฟกลางนะครับ ทอดไฟกลาง แป้งสิได้บ่ไหม้นะครับ
ถามว่า น้ำมันร้อนบ่เราเอานิ้วจุ่มเบิ่งเอามันนิ้วไปจุ่มอีหลีเนาะโอ้
โอเคล็อกเลย
เอาออกจากเมืองมาจากกิโล
ไก่ โอ้ อันนี้ก็ไม่พูด มือซ้ายมือขวา ล้างผักให้เรียบร้อย
กินอะไร
เออเดี๋ยวนั่นแหละให้มันเป็น จับให้มันเขียวๆอ่ะ ต้องเก็บด้วย
นี่สวย หอมหัวใหญ่
เออหอมหัวใหญ่
พอดีเลยเนาะ แดดด้วย
เป็นอะไรพี่ เอาลงใส่อะไรวะใส่ถาดเหรอ ฮะ ครับ ระหว่างที่กระเทียมกับหอมหัวใหญ่เฮาสุกแล้วก็ใส่ซอส บักเขือเทศลงไปครับ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสนะครับ ซอส บักหอย ใส่ลงไป รสดี
ไป
พระเอกของเราเห็ดไก่เกาหลีขาดบ่ได้ครับ โคชูจังนะครับอันนี้เป็นพริกเกาหลีนะครับ
ฮะ
บ่ใส่บ่ได้
อย่างนะ
โคชูจัง
โคชูจัง
แมน
โอ้มันเป็นอย่างอ่ะ
เป็นพริก
อาชีพ
เกาหลี
โอ้
แมน
พริกแกงเกาหลี
พริกผง ชิมเบิ้งไม่ใช่ มือขวาชิมเบิ้ง
แทบไปเลย
นี่แหละใส่ลงไป
เนาะ
พระเอกขาดบ่ได้เห็ดไก่เกาหลีใส่ลงไป
โอ้ชูจัง
เอาเห็ดหลาย กระเด็น ซุป
โอ้ ปฏิเฮ็ดแห้งโพดเคาะแห้งโพด
ทำไมยืนอย่างนั้น เจ็บบ่จำ
ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะครับ คนให้มันเข้ากัน ต้นหอมอ่ะ ในถังน้ำแข็งอ่ะ ไม่เอามาอีก
ต่อไป คือการซอยหอม
เพิ่มสีสันความสวยงาม น้ำซอสลงไป ต้นหอมซอยนะครับ ใส่ลงไป นี่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไก่บอนชอนแห่งเทือกเขาเหลียงซาน บัดนี้เราสิ นำไก่ตัวนี้นะครับ ไปให้กับคนที่ ให้วัตถุดิบเฮามานะครับ นั่นก็คือพระแมงดานะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปให้เราชิมครับ ไป โอ้เฮียลืมใส่กิมจิด้วย
เหรอ
โอ้ยขาดบ่ได้แนวกับแกม
เราอยู่ไสล่ะ
เสียไปใส่อีกพ่อใหญ่หาน
ว่า
เดี๋ยว มี
มีวิธีเอิ้นเหรอเล่าบ่
มาว้า ได้ผล
โอ้
มาพาแมงดา
โอ้
แล้วนี่ไก่บอนซอนแห่งเขาเหลียนซานนี่
โอ
เป็นไดหน้าตาเอาว่างไว้ตรงนี้
้
มันเป็นหน้าตาจังซี่บ่
มั่ง นี่ละมา
เชฟ เอาไม้ข่อยเบิดเลยบ่นี่
บดี
กินนำกัน
ตอนเดียวพอ
โอ้คือให้น้อยแท้
เอาปกติกินมั่งไหมอยู่ในป่า
กินได้เบิด
โอ้กิน <laughs> บ่เลือกพอเนาะ
บ่ยั่ง
เอานี่ กินกับอันสมผักเกาหลี
นี่หยัง โอ้สมพักโอ้
กิมจินี่นะเอา
มา
มาเอาชน มาชนกันนะ Cheers
อืม
เนื้อสมผัก อันนี้มันสิตัดเรียกมันออกสมๆนะ
อืม
ไส
มือสายครับไปใส่ปะ
เสียไปไสบ่ย่างมามันกันติดอยู่
แม่น
ข่อยไปนั่งข้างในบ่หันข่อยเห็นนั่งอยู่ในป่า
ห่วย มันไปทางเขาหรอบ่
นั่งกดจงกงอยู่ มันเฮ็ดหยังล่ะ
ว่าหนาคือกันกับเจ้าอีหลีได้บอกซื่อตา
เนาะ
สำเนาถูกต้องเดะเลยล่ะ
เอา กิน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 
เอามาให้ขาจงไว้แล้วหรอ มือสายนะบ่ยากหรอก เยอะ คำหน่อยพอด อืม
อืม ว้า ว้า
เป็นไรคือวะ
อืม
มักสอดหลายๆเลยสวยไป อืม อืม
โอ้ คือแซ่บแห้งเนาะ
<laughs> ก็จิเบอร์โพดเนาะ <laughs> แซ่บไปเลย
ว้าว
เริ่มรักเอาจริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยว
จะออกจากป่าได้บ่
เจ้าจะไปส่งข่อยบ่ ก็ใส่ว่ามีวิชาอาคมอยู่ว่าจะไปส่งในตัว
แต่ข่อยใส่บ่ได้ข่อยใส่วิชาอาคมอายุข่อยสิลดลง
โอ้ อายุไขสิลดลง
100 ปี
คุณเนาะคือจังในหนังเรื่องอหย่างพญานาคสักอย่างอ่ะ กอบเข้ามาบ่เนี่ย <laughs> โอเคครับสำหรับเมนูไก่บอนชอน กลางป่าและน้ำตกมันนี่ก็ รู้สึกว่า กับข้าวหรือไก่เขาเห็นเนี่ยมันแสบด้วย อากาศด้วยแวดล้อมสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาบ่แม่นว่าต้องแบบต้นไม้ผีเสื้อน้ำตกเสียงน้ำมันเป็นการผ่อนคลายรีแลกซ์ ได้ดีครับเพราะฉะนั้น การเฮ็ดกับข้าวบ่จำเป็นต้องอยู่ในครัวครับสามารถออกมาสิก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งครับแล้วพ้อกันใหม่กับรายการเชฟตามครัวเถื่อนทำกับข้าวที่ไหนก็ได้
ที่ไม่ใช่ครัว
ที่ไม่ใช่ครัว โอเคครับตอนนี้ละบ๊ายบายวู้ เชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัว